ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงประชุมเตรียมความพร้อมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งเป้าลดจำนวนอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บลดลงไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนายอมรชุมช่วยในอำเภอเบตงได้เป็นประธานการประชุมการเตรียมความพร้อมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้ประชาชนเดินทางสัญจรอย่างปลอดภัยและสามารถลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้ลดน้อยลงค่ะโดยมีส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุมณห้องประชุมไกรลาศที่ว่าการอำเภอเบตงค่ะด้านนายอำเภอเบตงกล่าวว่าการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ชื่อว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุเพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยแบ่งช่วงเวลาดำเนินการออกเป็น สาม ช่วงค่ะได้แก่ช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น เจ็ด วันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงควบคุมเข้มข้น เจ็ด วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และช่วงหลังควบคุมเข้มข้น เจ็ด วัน ระหว่างวันที่ สาม ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะซึ่งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนอำเภอเบตงได้จัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางในการดำเนินการร่วมบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆทั้งมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนประกอบด้วย ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ สอง ด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม สาม ด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ สี่ ด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย และ ห้า ด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุค่ะโดยมีแนวทางการลดปัจจัยเสี่ยงด่านเชิงรุกด่านครอบครัวและด่านชุมชนโดยการใช้กลไกของท้องที่สมาชิกในครอบครัวและท้องถิ่นอำเภอบูรณาการร่วมการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่ชุมชนต่างๆค่ะโดยอำเภอเบตงได้กำหนดจัดกิจกรรมปล่อยแถวรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกา ณ จุดตรวจป้อมสอรกมสองถนนสุขยาง รวมทั้งยังตั้งจุดตรวจที่ตั้งเพื่อบังคับใช้กฎหมายจำนวน สาม จุดค่ะได้แก่ จุดตรวจป้อมสอรกมสองตำบลเบตง จุดตรวจร่วมสามแยกบ้านนาข่อยหมู่ที่หนึ่งตำบลยะรม และจุดตรวจหน้าสถานีตำรวจภูธรอัยเวงบ้านกมสามสิบหกตำบลอัยเวง รวมทั้งยังมีด่านชุมชนตามตำบลรวมสี่จุด ดังนี้ค่ะจุดตรวจบ้านวังใหม่หมู่ที่ห้าตำบลอัยเวง จุดตรวจบริเวณป่าช้ากมสี่หมู่หนึ่งตำบลตาน้อแมเราะ จุดตรวจหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลทานน้ำทิพย์หมู่ที่สองตำบลทานน้ำทิพย์ และจุดตรวจห้าแยกสนามบินหมู่ที่หกตำบลยะรมค่ะสำหรับข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ของอำเภอเบตงในภาพรวมเฉลี่ยสามปีนะคะ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุบัติเหตุสองครั้งบาดเจ็บสองคน ไม่มีผู้เสียชีวิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุบัติเหตุห้าครั้งบาดเจ็บห้าคน ไม่มีผู้เสียชีวิต และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุบัติเหตุสี่ครั้งบาดเจ็บสี่ครั้ง ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะโดยสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ค่ะมาจากเมาสุราแล้วขับขี่ โดยเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จำนวนครั้งที่การเกิดอุบัติเหตุ จำนวนผู้เสียชีวิต และจำนวนผู้บาดเจ็บ ลดลงไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช